สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่ แปด แล้วนะครับผมเราก็จะมาเซตระบบกันที่เว็บไซต์ tradingview dot com เหมือนเดิมนะครับ ก็เพื่อนๆก็สมัครสมาชิกนะครับอพอเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก็สมัครสมาชิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับผม คลิกขวา ถ้ามี indicator ใดๆนะครับ ก็ให้เรามาที่ remove นะครับ แล้วก็ all indicator and drawing tool นะครับ ก็คือเราเราจะ remove ออกทั้งหมดเนาะ อ่ามันก็จะเหลือเฉพาะกราฟ candle stick นะครับ หรือว่ากราฟแท่งเทียน หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ insert นะ indicator นะครับผม อ่า insert indicator ถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาเลือกที่ public library นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ copy นะครับ รายชื่อ indicator ทั้ง สาม ตัวเข้าไปนะครับ ตัวอย่างเช่นนะตัวนี้นะครับผม ในช่อง search นะครับ ในช่อง search นะมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใส่ให้ครบทั้ง สาม ตัวนะครับผม อ พอครบทั้ง สาม ตัวเสร็จนะครับผมเราก็จะมาปรับค่า period กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนกราฟ จากกราฟแท่งเทียนธรรมดานะครับผม จาก candle นะครับผมมาเป็นแท่งเทียนของตัวนี้นะครับผม อาชีอาชีนะครับผมตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นแท่งเขียวแดงนะครับ ที เอ นะครับ ที เอ สาม นะครับ เรามาที่ format นะครับ เปลี่ยนจาก ห้า เป็น เก้า นะครับผม แล้วกดโอเคเราก็จะได้สอง สองตัวนี้แล้วเนาะ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับผม เรามาคลิกมาคลิกเลือกที่ format นะครับ format อ่า หลังจากนั้นเราก็ปรับค่านะครับ ตามนี้นะครับผม custom resolution ตรงนี้เรา เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม หนึ่ง ชั่วโมง อ่าแล้วก็ค่า อี เอ็ม เอ ตรงนี้ใส่เป็น เก้า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะครับผม อ่าปรับค่าตามนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็สไตล์นะครับ ตรงสไตล์ก็คือ จากที่มันเป็นสี อ่า เขียวจี๊ดจ๊าดเนาะมันมันแสบตาเราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ จากที่มันเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็เปลี่ยนสีฟ้าอ่อนนะครับ จากที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดง จี๊ดจ๊าดนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสีแดง soft ๆลงมานะครับ ก็คือตรงนี้จะเปลี่ยนแค่สีเนาะ แล้วก็ตรงตรงบาร์โค้ดตรงเนี้ยอ่าแต่ก่อนมันมีเราก็เอาออกไปนะครับ ไม่ต้องนะครับผม ใส่เฉพาะตัวหน้านะครับ หลังจากนั้นเราก็กดโอเคนะครับผม มันก็จะได้แถบนี้เข้ามานะครับผม อ่า มันจะได้แถบนี้มานะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดนะครับ เป็นเสมือนนกรู้เนาะ มันเป็นอ่า เขาเรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี Divergence ตัวนี้มันจะโชว์ขึ้นมาเลยถ้ามี Divergence นะนะ มันจะโชว์ขึ้นมาถ้ามี Divergence เดี๋ยวผมจะสอนใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็มาปรับค่า period ก่อนมาที่ format นะครับ ก็ มาที่ input ก่อนนะครับ ใส่ ยี่สิบห้า สิบสาม เก้า นะครับผม ตรงนี้ เอส อาร์ ซี แล้วก็ใส่ไปโค้ดนะครับ หรือถ้าระบบมันให้โค้ดมาแล้วก็ไม่ต้องมาแก้อะไร อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้ให้เหมือนผมเลยนะ อ่า ปรับให้เหมือนผมเลย ก็เช็คกันกับที่ระบบเซตมาให้กับที่ผมเซตเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันก็ไม่ต้องแก้อะไร จากสีแดงอาจจะเป็นสีแดงยังไงจี๊ดจ๊าดยังไงก็ปรับให้เป็นโทนสีเนาะ อันนี้จะเป็นระดับความเข้ม ของเส้นนะครับผม ถ้าเราต้องการโฟกัสที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ แต่จริงๆเราเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะครับ เราจะโฟกัสที่ ชื่อเขียวแดงนะครับ ตรง hidden ตรงนี้นะครับผม ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเนาะ เดี๋ยวผม จะอธิบายการใช้งานระบบนี้กัน ตัวนี้ผมจะย่อลงไปก่อนนะครับ เอาไว้อธิบาย ทีหลังสุด เพราะมันจะซับซ้อนหน่อย มาในส่วนของสองตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานของระบบนี้เนาะ ก็คือ ง่ายๆเลย เราจะเข้าออเดอร์ช่วงต้นสัญญาณเลยนะครับผม หนึ่งนะครับ แท่งเทียนนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราปรับค่าจาก candle แท่งเทียนธรรมดานะ เป็นแท่งเทียนอาชินะครับผม หาหนึ่งนะครับ แท่งเทียนเป็นสีเขียวและยืนเหนือเส้น สีฟ้าได้นะครับผม เป็นสีเขียวยืนเหนือเส้นสีฟ้าได้ แล้วก็อินดี้นะครับ เป็นสีเขียว อ่าเห็นไหมครับ อินดี้เป็นสีเขียว เราจะเปิด buy นะครับผม อ่าถ้าเจอสีฟ้านะครับ เราจะปิด order buy อ่าสีฟ้ามันคืออะไรนะครับ สีฟ้าหนึ่งความหมายก็คือมันจะ sideway นะครับสองก็คือมันจะกลับตัว จะเป็นอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็คือเราจะปิดออเดอร์ไปก่อน เราเข้าช่วงนี้นะครับผม แล้วก็มาปิดออเดอร์ช่วงนี้นะครับ เราก็จะได้กำไรจากจุดนี้มาจุดนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อมันมาชนเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผม มันมีสองทางเลือกก็คือหลุดลงมาหรือไม่ก็เด้งกลับขึ้นไป ถ้ามันเด้งกลับขึ้นไปนะครับ และยังเป็นแท่ง อ่าและยังเป็นแท่งสีเขียวอยู่ indicator ก็สีเขียวอ่าสีเขียวอ่าสีเขียวด้วยนะครับอ่าเราก็เปิด order buy อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือไปเรื่อยๆนะครับผม ถือไปเรื่อยอ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับ เมื่อเป็นสีฟ้าเสร็จเราก็ออกออเดอร์นะครับ ก็คือปิด order buy นะครับ ปิด order buy อ่าและตรงนี้อ่าเมื่อเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับผมแล้วหลุดเส้นสีฟ้าลงมาเนาะ แท่งเทียนสีแดงหรือเส้นสีฟ้าลงมานะครับ แล้วก็ indicator ตัวนี้นะครับ เป็นแถบสีแดงเราก็เปิดเปิด sell นะครับ จะเห็นว่าเราเปิด sell ได้ตั้งแต่แท่งที่สองเนาะ เราอาจจะรอให้มันรอให้มัน confirm สักสองแท่งนะครับ แท่งแรกหลุดมาเราเตรียมตัวเนาะ <coughs> แล้วก็แท่งที่สองนะครับ เราก็ค่อยเปิด sell <coughs> เสียงแหบเลย อ่า <coughs> เราค่อยเปิด sell นะครับ เราก็เปิด sell ถือมาเรื่อยครับ ถือ sell มาเรื่อย อ่า พอเป็นสีฟ้านะครับ เราก็ปิดสถานะ sell นะครับผม ปิด sell นะครับ อ่า เมื่อแท่งเทียนนะครับ กลับเป็นสี อ่า สีเขียวนะ จุดนี้นะครับ อ่า กลับเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้าได้ indicator นะครับ ก็เป็นสีเขียวเนาะ เราก็เปิดออเดอร์นะครับผม เปิดออเดอร์ แต่ถ้ามันเป็นแท่งแท่งสีแดงนะครับ เราก็ปิดไปก่อนนะ เปิดไปแล้วเจอเราก็ปิดนะครับ หรือบางคนอาจจะ ให้มันหลุดเส้น สีฟ้าก่อนค่อยปิดสถานะก็ได้นะครับ ตราบใดที่มันยังอยู่ในเส้นสีฟ้าอยู่เราก็อาจจะยังถือสถานะ buy เนาะ อ พอเจอเขียวนะครับ แท่งเขียวแล้วก็ indicator เขียวนะครับ และยืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้าได้ เราก็เปิด buy ถือไปเรื่อยๆนะครับ หรือบางคนเจอสีฟ้าเราก็ปิดสถานะนะครับ ช่วงนี้มันอาจจะสวิงหรือ sideway ไม่ไปไหนเนาะ ช่วงนี้เราอาจจะ ปิดสถานะไปก่อน เมื่อเมื่อเจอแท่งสีเขียวแล้วก็อินดี้เขียวเราค่อยเปิด buy อีกครั้งหนึ่งเนาะเปิด buy อีกครั้งหนึ่ง เจอสีฟ้าเราปิดสถานะ เจอสีเขียวเราเปิดนะครับ เปิด เจอสีฟ้าเราปิด หลุดลงมานะครับ ช่วงที่มันหลุดลงมา มันหลุดลงมาสักแท่งที่สองเนาะมันทำจุดต่ำมากกว่าแท่งเทียนก่อนหน้า เราก็เปิดสถานะ sell นะครับ แล้วก็อินดี้เป็นสีแดงเห็นไหมครับ เราก็จะได้ประมาณสัก สี่สี่แท่งเทียนเนาะแท่งละชั่วโมงก็ได้ เราก็เปิด sell สี่ชั่วโมงนะครับผม ปึ๊บนะครับผมอ พอมาเจอ แท่งสี สีเขียวนะ เราก็ปิดสถานะนะครับผม ปิดสถานะ แล้วก็รอให้ มันยืนอยู่เหนือเส้น เส้น เส้นสีฟ้าได้นะครับ อ่าแล้วก็อินดี้เป็นสีเขียวนะครับอ่าตั้งแต่แท่งนี้นะครับผมเราก็เปิดสถานะ buy นะครับ แล้วก็ถือไปเรื่อยๆนะครับผม เราถือไปเรื่อยๆเจอแดงเราก็ปิดนะครับ เจอแดงหรือว่า indicator มีสีฟ้านะครับ มันจะเป็นจุดกลับตัวหรือว่า sideway เราก็ปิดไปก่อนนะ หลังจากนั้นแท่งเทียนมันหลุดลงมานะครับ แท่งเทียนมันหลุดลงมา แล้ว indicator เป็นสีแดงนะครับ เราก็เปิดสถานะ sell นะครับ เราก็จะได้อีกนะครับผม อันนี้ indicator ตัวนี้เป็นระบบที่ง่ายนะครับผม ใช้ได้ทุกคู่เงินนะครับ Time Frame ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะ แต่บางคนอาจอาจจะอนุโลมมาที่ Time Frame สามสิบ นาทีก็ได้ หรือว่าบางคนเทรดสั้นนะครับ แต่เทรดสั้นข้อเสียของมันก็คือมันจะสวิงนะครับผม เราก็รับความเสี่ยงเอาเองนะครับผม ตรงนี้ เห็นไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้มันหลุดลงมาเป็นแท่งเทียนเป็นสีแดงนะครับ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยที่ T สาม หรือว่าสีฟ้าลงมานะครับ แล้วก็ indicator เป็นสีแดงนะครับ มันก็จะลงนะครับผม มันลง อ่ามันลง ตรงนี้ยืนได้นะครับ ยืนได้ แล้วก็เป็นสีเขียวแล้วก็ buy นะครับ buy เห็นไหมครับ ตัวนี้หลุดลงมาเห็นไหมครับ หลุดลงมาเป็น จากอ่าเป็นแท่งสีแดงแล้วก็หลุดเส้นสีฟ้าลงมา indicator สีแดงนะครับ เราก็เปิด sell เรื่อยๆครับตราบใดที่มันยังเป็นสีแดง sell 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 เรื่อยๆนะครับ อพอเจอสีฟ้านะครับ เราก็ปิดสถานะที่แท่งนี้นะครับผม เพราะมันจะ sideway หรือกลับตัวพูดง่ายโซนสีฟ้าจะ sideway หรือกลับตัว พอมันขึ้นมายืนเหนือเส้นสีฟ้าได้นะครับ เราก็เปิดออเดอร์นะครับ เปิดออเดอร์ buy นะครับ เห็นไหมครับ แท่งก็เขียวนะครับ indicator ก็เขียว จุดนี้ นะครับผม อ่าแล้วทีนี้นะครับ indicator ตัวที่เหลือมันคืออะไร ตัวนี้อาจจะซับซ้อนหน่อยนะสำหรับมือใหม่ แต่ถ้ามือเก่าหรือว่ามือเก่าอ่า เห็นแล้วอาจจะยิ้มนะครับ เพราะว่า มันมันมันง่ายมาก มันง่ายมาก มันเหมือนกับเราหา Divergence ของพวก อาร์ เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวทำนายอนาคต ว่ากราฟมันจะขึ้นต่อหรือว่าขึ้นเพื่อลง ลงต่อหรือว่าลงเพื่อขึ้น อ่า ย้ำนะครับ ขึ้น ต่อหรือว่าขึ้นเพื่อลง ลงต่อหรือ ลงเพื่อที่จะขึ้น นะครับ อ่า มา มาดูการมาฟังการอธิบายกันเลยนะครับ แต่ถ้าใครสับสนก็ เทรดตามช่วงแรกที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากเรียนรู้นะครับ หรือต้องการที่จะคาดการณ์ แนวโน้มอนาคตดูจากตรงนี้จะง่ายมากนะครับผม อ่าอย่างเช่นแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เริ่มตั้งจากตรงนี้แล้วกัน สีแดงนะครับมันจะมีคำว่า hidden นะครับ hidden สีแดงครับ hidden สีเขียวหมายความว่ายังไงนะครับ พวกเส้นพวกนี้เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปดูนะครับมันเป็นระบบ create ขึ้นมา ตามค่าคำนวณสูตรของเขา เราจำแค่ว่าถ้าเป็น hidden สีแดง มันบอกว่า อะไรนะครับหนึ่งนะครับถ้าเจอสีแดงให้จำไว้นะครับมันลง อ่าราคาลงนะครับเพื่อที่จะขึ้น ราคาที่ลงมาเนี่ย มันลงเพื่อที่จะขึ้น คำว่าเพื่อที่จะขึ้นเราจะเข้าออเดอร์ตอนไหนนะครับ เราเข้าออเดอร์นะครับเมื่อมันเข้าเงื่อนไข ที่จะซื้อ นะครับมันจะเป็นขาขึ้นเลย อ่าพูดง่ายมันลงมันลงมาจะไม่ลงต่อถ้าเจอ hidden นะครับ อ่าปึ๊บอย่างเงี้ยมันลงมา ก่อนหน้านี้ลงมาเจอ divergence ลงเพื่อที่จะขึ้นนะครับลงเพื่อที่จะขึ้นเป็นสีแดงนะ hidden สีแดง ลงเพื่อที่จะขึ้นอ่า พอมันเข้าเงื่อนไขให้ให้ซื้อนะครับอย่างเช่นอ่าแท่งเทียนมีสี อ่าแท่งเทียนมีสีเขียวนะครับยืน เหนือ อ่าเส้นสีฟ้าได้เราเปิด order buy เลยครับผม ยังไงมันจะไม่ลงต่อแน่นอน เพราะมันมี hidden หรือว่า divergence นะครับผมยืนยันแล้วว่ามันลงมา เพื่อที่จะขึ้นเราจะเปิด order buy หรือว่าขาขึ้นเก็งขาขึ้นต่อเมื่อมันเข้าระบบ ให้ซื้ออ่าเช่นแท่งเขียวนะครับ แท่งเขียวยืนอยู่เหนือ อ่าเส้นสีฟ้าแล้วก็ indicator อ่าเป็นสีเขียวอ่าตัวนี้เราเข้านะครับผม เข้าปุ๊บอาจจะสีฟ้าเราจะปิดไปก่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผม ทำตามระบบเนาะ อ่าพอพอเราถือมาเรื่อยนะครับอ่าปึ๊บ อ่าเจอ เจอสีแดงตรงนี้อ่าเอ้ยเจอสีฟ้าตรงนี้เราปิด order buy เนาะเราเข้า order buy ตรงนี้ อ่าหรือว่าตรงนี้นะครับผมมันจะมีสองช่วงเนาะ บางคนเข้าช่วงแรกเงี้ยอ่ามันอาจจะ sideway อย่างเงี้ยเสียเวลาเจออ่าเราอาจจะปิดไปก่อนนะครับอ่าพอมันเบรกแท่งเทียนนะครับเราตี trend line ไว้นะครับผมมันเบรกเราค่อยเข้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือไม่อ่าเราอาจจะเช็คว่าอ่าแท่งเทียนเป็นสีเขียวยืนอยู่เหนือเส้นอ่าสีฟ้าหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย T สาม อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็อินดี้อ่าแถบตรงนี้เป็นสีเขียวเราค่อยเปิดด้วย buy ครั้งหนึ่งอ่าเราก็ถือมาเรื่อยๆนะครับผมพอมันเป็นขาขึ้นนะครับ อ่ามันมี hidden สีเขียว hidden สีเขียวหมายความว่าอะไร มันบ่งบอกว่าอ่า มันขึ้นไปเพื่อที่จะลง อ่ามันจะสวนทางกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้อ่ามันจะลงนะเพื่อที่จะขึ้น เห็นไหมครับพอมันเข้าเงื่อนไข buy เราจัดเต็มไปเลยครับยังไงมันจะไม่มีจุดต่ำมากกว่าจุดนี้แน่นอนในระยะใกล้ อ่า มันลงมาเพื่อที่จะขึ้น ตัวนี้นะครับพอมันมี hidden สีเขียวตรงนี้มันอธิบายว่า อ่ามันขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะลงนะ อ่าเราอ่าช่วงช่วงนี้อ่าเรา ตามเงื่อนไขปกติเจอสีเขียวแล้วก็ buy ปกตินะอ่า buy ปกติ แต่ถ้าเจอสีแดงนะครับสัญญาณมันเตือนมาตั้งแต่จุดนี้แล้วนะครับว่ามี hidden หรือ divergence อ่าขึ้นเพื่อที่จะลงอ่าสีเขียวขึ้นเพื่อที่จะลง นั่นแสดงว่าอ่ามันขึ้นเราก็ buy ปกตินะครับ อ่าแต่ถ้าเจอสีแดงนะครับแท่งเทียนหลุดอ่าเส้น T สาม นะครับหรือว่าเส้นสีฟ้าและแท่งเทียนแท่งเทียนเป็นสีแดงแล้วก็ indicator เป็นสีแดงเราก็จัดเต็มนะครับผม จัดเต็มเพราะว่า hidden หรือว่า divergence มันบอกแล้วว่าขึ้นเพื่อที่จะลง นะครับพอมันหลุดมาเราก็จัดเต็มนะครับผม อ่า ตรงนี้ขึ้นเพื่อจะลงตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับจุดนี้มันบอกแล้วว่า มันขึ้นเพื่อที่จะลงนะครับ อ่ามันขึ้นเพื่อที่จะลง ถามว่าเราจะเปิดออเดอร์อ่าออเดอร์ sell ตรงไหนนะครับเมื่อมันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย T สาม หรือว่า อ่าเส้นสีฟ้าลงมาครับก็จะได้อยู่ประมาณสี่แท่งนะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไข sell เห็นไหมครับ อ่าแท่งนี้นะครับหลุดลงมานะครับแล้วก็อินดี้เป็นสีแดง อพอมาถึงตรงนี้ครับเจอสีเขียวตรงนี้เราก็ปิดสถานะ sell นะครับแต่อย่าเพิ่งเปิด buy มาเปิด buy ตอนที่มันยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แล้วก็อินดี้เป็นสีเขียว อันนี้คือประโยชน์ของ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี Divergence ตรงนี้นะถ้าใครใช้คล่องนะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่า สามารถจัดเต็มได้โดยไม่ต้อง worry ว่ามันจะเป็นสัญญาณหลอกหรือเปล่า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูอีกคู่เงินหนึ่งเนาะคู่เงินอ่า ยู เอส ดี เจ พี วาย จะอธิบายเหมือนกันนะครับอีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนๆจะ ยังไม่เข้าใจนะ ตรงนี้นะครับอ่าผมจะอธิบาย เหมือนเดิมเนาะ อ่า อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะ แต่คนละคู่เงิน อธิบายครั้งหนึ่ง เอาส่วนแรกก่อนนะ ส่วน indicator ล่าง อย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสนใจ อ่า เงื่อนไขแรกนะครับ จะเปิด buy ก็ต่อเมื่อแท่งเทียนเป็นสีเขียวนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้า หรือว่าเส้น T สาม แล้วก็อินดี้เป็นสีเขียว อ่า ตรงนี้เราเปิดได้นะครับ เปิดเส้นอ่า เปิด เปิด buy ได้ อ่า ถ้าหลุดนะครับ หลุด หลุดเส้นลงมาเป็นสีแดงนะครับ อินดี้ก็สีแดงเราก็ sell นะครับ ยืน ยืนเหนือได้ อ่า เป็นสีเขียวนะครับ ช่วงนี้เราก็ buy นะครับผม เป็นสีฟ้าเราก็ปิดนะครับ นะครับผม อ่า มาดู อ่า Divergence นะครับ Divergence เห็นไหมครับว่าแท่งนี้มันมี Divergence นะครับผม Divergence มันบอกว่า อ่า สีเขียวขึ้นนะครับ มันขึ้นเพื่อที่จะลงนะ อ่า มันขึ้นเพื่อที่จะลงนะครับ มันขึ้นเพื่อที่จะลง อ่า มันขึ้นไปแล้วก็ buy ปกตินะครับ อ่า หลังจากนั้นถ้ามัน อ่า หลุดเส้นค่าเฉลี่ย T สาม หรือว่าเส้นสีฟ้าเนาะ เราก็จัดเต็มเปิด sell เลย เพราะว่า Hidden มันบอกแล้วว่ามันขึ้นเพื่อที่จะลง เข้าใจไหมครับ อ่า ตรงนี้เราก็เปิดมาเรื่อยตั้งแต่มันหลุดเส้น T สาม นะครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนสีแดงอยู่ มาถึงตรงนี้ครับ เปิดตั้งแต่จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ อ่า แล้วตรงนี้มันมี Divergence หรือว่า Hidden มันบอกว่า อ่า ที่ลงมาเนี่ย มันลงมาเพื่อที่จะขึ้นเหมือนกันนะ เข้าใจไหม โอเค เราก็เตรียมเปิด buy เลยครับ เปิด buy ช่วงไหน เมื่อมันเข้าเงื่อนไข buy นะครับ อ่า เงื่อนไข buy คืออะไรนะครับ เป็นแท่งสีเขียว ยืนอยู่เหนือเส้น T สาม Indie เป็นสีเขียว อ่า แล้วก็จะได้ประมาณ สี่ห้า แท่งนะครับผม อ่า ตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับ เราเข้าออเดอร์ buy ตั้งแต่จุดนี้นะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ไม่น้อยนะครับ ได้เยอะอยู่นะ อ่า ตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้มัน มันบอกเหมือนกันเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเนาะ อ่า ตรงนี้มันบอกว่า อ่า ที่มันลงลงมาเนี่ย ที่มันลงมาเนี่ย ลงมาเพื่อที่จะขึ้นนะ เห็นไหม ลงมาเพื่อที่จะขึ้น มันบอกแล้ว hidden สีแดงมันลงมาเพื่อที่จะขึ้นนะครับ ถ้ามันเข้าเงื่อนไข Buy เราก็จัดเต็มเลยครับผม แท่งเทียนสีเขียว อินดี้สีเขียว แท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้น T สาม ได้ buy นะครับ เจอแท่งแดงปิดทันที หรือว่าอินดี้สีฟ้าปิดออเดอร์แค่นั้น อ่าจุดนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมบอกว่าอ่าที่ที่มันลงอ่าที่ที่มันขึ้นไปนะครับ สีเขียวตรงนี้ที่มันขึ้นไปสี่ห้าแท่งเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อที่จะลงนะ อ่าแต่ตรงนี้เราเปิดออเดอร์ buy ไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าถึงจะเป็นแท่งเขียวอินดี้อินดี้เขียวนะครับ แต่ว่าราคายังยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสีฟ้าหรือว่า T สาม นั่นเอง นะครับผมอ่าโอเคครับ นี่ก็เป็นระบบที่แปดนะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นระบบที่ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำเงินให้เราได้ และสามารถทำนายอนาคต แนวโน้มได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจก็ ลองกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะผมอธิบายให้ฟังทั้งสองครั้งเนาะทั้งคู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับผม แล้วก็คู่เงิน Euro ยู เอส ดี นะครับผม ถ้ามือใหม่ผมก็อยากให้เล่นสองคู่เงินนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าค่า spread มันต่ำ แล้วก็ pattern มันเป็น pattern ที่ที่อ่านทางง่ายผมว่า อ่า แล้วก็วิ่งก็โอเคนะ แต่ถ้าให้ผมเลือกตัวไหนโอเคกว่าเพื่อนนะผมว่า ยู เอส ดี เจ พี วาย น่าเทรด กว่าทุกๆคู่เงินสำหรับผมนะ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ได้นะครับ อ่า หรือว่าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ได้นะครับผม หรือใครมีคำถามนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม อ่า โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ระบบนี้ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ก็รอติดตามชม ระบบที่ ที่เก้าหรืออาจจะเป็น แปดจุดห้า นะครับผม เดี๋ยวยังไงรอดูคลิปต่อไป อ่า โอเคครับผม สวัสดีครับ